สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์ นฤบดินทร์ เกษมสุข วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเรื่องของคุณลุงสมชายครับ คุณลุงอายุ 68 ปีมาหาผมที่คลินิกเมื่อเดือนที่แล้ว เขามาด้วยอาการที่หลายคนอาจจะไม่กล้าพูด แต่สำคัญมากครับ คุณลุงบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าร่างกายผมไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ นิสัยที่เขาทำมาตลอด 20 ปี กำลังทำร้ายหัวใจ ต่อมลูกหมาก และแม้กระทั่งความรู้สึกของเขาเอง โดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณลุงสมชายเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารถูกหลักโภชนาการ แต่มีบางอย่างที่เขาทำผิดมาตลอด และนั่นคือสิ่งที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้ครับ ในฐานะที่ผมเป็นแพทย์ที่ทำงานมานานกว่า 30 ปี ผมเจอผู้ป่วยแบบคุณลุงสมชายมามากมาย หลายคนไม่กล้าพูดถึงเรื่องนี้ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันสำคัญมากครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปี ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้อยู่ ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว และที่สำคัญมันยังไม่สายเกินไปที่จะปรับเปลี่ยนครับ วันนี้ผมจะพูดถึง 7 ข้อผิดพลาดที่ผู้ชายวัยกลางคน และผู้สูงอายุมักจะทำโดยไม่รู้ตัว และสิ่งเหล่านี้กำลังทำลายสุขภาพของคุณอย่างเงียบๆ ก่อนที่เราจะเริ่ม ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้นะครับ และถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ที่คุณห่วงใยด้วยครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ข้อผิดพลาดแรกที่ผมอยากจะพูดถึง และนี่คือข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็ว่าได้ คือการที่หลายคนทำเรื่องนี้ด้วยความเร็วมากเกินไป เหมือนกับว่ากำลังแข่งขันอยู่ แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่การแข่งขันครับ ผมจำได้ว่ามีคนไข้อีกคนมาหาผม เขาบอกว่า หมอครับทำไมตอนนี้ผมรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย รู้สึกเหมือนไม่มีความสุข เหมือนแต่ก่อน พอผมถามลงไปลึกๆ ก็พบว่าเขาทำทุกอย่างเร็วมาก รีบจบไปให้เร็วที่สุด นี่คือปัญหาใหญ่ครับ เมื่อคุณอายุมากขึ้น ระบบไหลเวียนของเลือดเป็นหนึ่งในระบบที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องดูแล การที่คุณรีบเร่งทุกอย่าง มันจะทำให้หัวใจต้องทำงานหนักกว่าที่ควร ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน และนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องหัวใจหรือความดันอยู่แล้ว แล้วทำไมเราถึงมีนิสัยแบบนี้ มันมาจากตอนที่เรายังหนุ่มๆครับ ตอนนั้นร่างกายแข็งแรง ทำอะไรก็เร็วก็ไม่มีปัญหา แต่พอโตขึ้นร่างกายเปลี่ยนไป แต่นิสัยเราไม่เปลี่ยน นี่แหละคือที่มาของปัญหา วิธีแก้ไขก็ไม่ยากครับ ให้คุณลองทำทุกอย่างให้ช้าลง ใช้เวลานานขึ้น ปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อน ให้มันได้สัมผัสกับความรู้สึกทีละน้อย ค่อยๆไป อย่ารีบร้อน นี่จะช่วยให้หัวใจของคุณไม่ต้องทำงานหนักเกินไป และคุณจะพบว่าความรู้สึกที่ได้มันดีขึ้นมากเลยครับ ข้อผิดพลาดที่ 2 นี่เป็นเรื่องที่หลายคนไม่สนใจเลย คือการนั่งหรือนอนในท่าที่ผิด คุณลุงประสิทธิ์ คนไข้ของผมอีกคนอายุ 72 ปี เขามีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากมาหาผม พอผมถามเรื่องนิสัยต่างๆ ก็พบว่าเขามักจะนั่งหลังค่อม หรือนอนในท่าที่กดทับบริเวณอุ้งเชิงกราน เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะเมื่อคุณนั่งหรือนอนในท่าที่กดทับบริเวณนั้น มันจะกดทับต่อมลูกหมาก กล้ามเนื้อบริเวณอุ้งเชิงกรานจะตึง และที่สำคัญมันจะทำลายเส้นประสาทที่อยู่บริเวณนั้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป เส้นประสาทเหล่านี้อยู่แล้วก็อ่อนแอแรงตามอายุ ถ้าเราไปกดทับอีก มันก็จะยิ่งแย่ลงไปอีก วิธีแก้ไม่ยากครับ ให้คุณเปลี่ยนท่านั่งหรือท่านอน ลองนั่งตัวตรงขึ้น หรือนอนท่าที่ไม่กดทับบริเวณอุ้งเชิงกราน ให้มีพื้นที่สำหรับการหายใจและการไหลเวียนของเลือดได้ดี คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันต่างกันมากครับ ข้อผิดพลาดที่ 3 และนี่คือสิ่งที่ผู้ชายวัยกลางคนส่วนใหญ่ทำโดยไม่รู้ตัว คือการที่ทำเรื่องนี้โดยไม่มีความต้องการที่แท้จริง ทำเพราะว่าเป็นนิสัย หรือทำเพราะเบื่อเบื่อ ผมเคยมีผู้ป่วยคนหนึ่งบอกกับผมว่า หมอครับ ผมทำเป็นกิจวัตรทุกวันก่อนนอน ไม่ว่าจะรู้สึกอยากหรือไม่ก็ทำ นี่คือปัญหาใหญ่ครับ เพราะเมื่อคุณทำโดยที่ไม่มีความต้องการจริงๆเนี่ย มันจะเป็นการบังคับร่างกายและสมอง มันจะทำให้ร่างกายของคุณปรับตัว แต่ไม่ใช่ในทางที่ดีครับ สมองของคุณจะเริ่มตั้งโปรแกรมใหม่ มันจะเริ่มเรียกร้องให้คุณทำบ่อยขึ้น แม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกอยากจริง ๆ ก็ตาม และนี่คือวงจรอุบาครับ ยิ่งคุณทำบ่อย สมองก็ยิ่งเรียกร้องมากขึ้น แล้วคุณก็ยิ่งทำบ่อยขึ้นไปอีก จนในที่สุดร่างกายของคุณก็จะเริ่มมีปัญหา วิธีแก้ครับ ให้คุณฟังร่างกายของตัวเองทำเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกอยากจริง ๆ เท่านั้น ไม่ใช่ทำเพราะนิสัย หรือทำเพราะเบื่อ ให้ร่างกายของคุณได้พักผ่อน ให้มันได้กลับมาสู่สภาวะปกติ มาต่อกันที่ข้อผิดพลาดที่ 4 ครับ นี่คือเรื่องที่หลายคนมักจะมองข้าม คือการใช้สื่อลามกมากเกินไป คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกัน แต่จริงๆแล้วมันเกี่ยวกันมากครับ เมื่อคุณดูสื่อลามกบ่อยๆ สมองของคุณจะถูกกระตุ้นด้วยภาพที่ไม่ใช่ความจริง ภาพที่ถูกตกแต่งมา ภาพที่เกินจริง สมองของคุณจะเริ่มคุ้นเคยกับระดับการกระตุ้นที่สูงมากๆแบบนี้ และเมื่อถึงเวลาที่คุณอยู่กับคนจริง ๆ หรือแม้แต่อยู่กับตัวเอง ร่างกายของคุณก็จะตอบสนองได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะมันถูกตั้งค่าไว้ที่ระดับที่สูงเกินไปแล้ว นี่เป็นปัญหาที่ผมเจอบ่อยมากในคลินิกครับ หลายคนมาบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกว่าไม่มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว พอถามลงไปก็พบว่าเขาดูสื่อลามกทุกวัน หลายครั้งต่อวัน วิธีแก้ครับ ลดการดูสื่อลามกลง หรือหยุดเลยก็ยิ่งดี ให้สมองของคุณได้รีเซ็ตตัวเอง ได้กลับมาสู่ความปกติ คุณจะพบว่าความรู้สึกที่แท้จริงจะกลับมาและดีกว่าเดิมมากครับ ข้อผิดพลาดที่ 5 คือการที่ทำบ่อยเกินไป ผมรู้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าการทำบ่อยๆมันดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆแล้วถ้าทำบ่อยเกินไป มันจะเป็นอันตรายครับ โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไป ร่างกายของคุณต้องการเวลาในการฟื้นตัวครับ ฮอร์โมนต่างๆต้องการเวลาในการสร้างกลับมาใหม่ เซลล์ต่างๆต้องการเวลาในการซ่อมแซม ถ้าคุณทำบ่อยเกินไป ร่างกายจะไม่มีเวลาพอที่จะฟื้นตัว ผมเคยมีผู้ป่วยคนหนึ่งอายุ 65 ปีเขาทำวันละ 2-3 ครั้ง มาหาผมด้วยอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย และรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม พอผมให้เขาลดลง ให้ร่างกายได้พักผ่อน ภายใน 2-3 สัปดาห์ อาการก็ดีขึ้นมากเลยครับ วิธีที่ดีที่สุดครับสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า 60 ปี แนะนำให้ทำประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอ ให้ร่างกายมีเวลาพักผ่อนระหว่างแต่ละครั้ง อย่าบังคับตัวเอง ฟังร่างกายของคุณ ข้อผิดพลาดที่ 6 นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่หลายคนไม่รู้เลยครับ คือการไม่ให้ความสำคัญกับการหายใจ ใช่ครับ การหายใจ มันฟังดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากครับ เมื่อคุณทำเรื่องนี้ ถ้าคุณกลั้นหายใจหรือหายใจไม่เป็นจังหวะ มันจะส่งผลเสียต่อระบบไหลเวียนของคุณ ส่งผลเสียต่อหัวใจของคุณ หลายคนมักจะกลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะตอนที่ใกล้จะถึงจุดสุดยอด นี่เป็นอันตรายมากครับ เพราะมันจะทำให้ความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจหรือความดันอยู่แล้ว นี่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ วิธีแก้ครับ ให้คุณฝึกการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ตลอดเวลา อย่ากลั้นหายใจ ให้ออกซิเจนไหลเวียนไปทั่วร่างกาย สมองของคุณจะได้ออกซิเจนเพียงพอ หัวใจของคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อผิดพลาดสุดท้าย ข้อที่ 7 ซึ่งผมคิดว่าเป็นข้อที่สำคัญมากเช่นกัน คือการที่ทำเรื่องนี้โดยมีเป้าหมายเพียงแค่การหลั่ง ไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรู้สึกกับกระบวนการ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจครับ การหลั่งไม่ใช่เป้าหมายเดียว ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องบังคับให้เกิดขึ้นทุกครั้ง บางครั้งแค่การได้สัมผัสได้รู้สึกได้เชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเองนั่นก็เพียงพอแล้วครับเมื่อคุณบังคับตัวเองให้ต้องหลั่งทุกครั้งมันจะทำให้ร่างกายของคุณเครียด สมองคุณก็เครียด และในที่สุดมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขเหมือนเดิมผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนแนวคิดครับบางครั้ง ให้ตัวเองได้สัมผัสกับความรู้สึกได้ผ่อนคลายไม่ต้องรีบไม่ต้องบังคับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วและคุณจะพบว่า มันดีกว่าการบังคับตัวเองมากเลยครับพี่น้องทุกท่านครับผมรู้ว่าเนื้อหาวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนไม่กล้าพูดถึงแต่ผมคิดว่ามันสำคัญมากครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่อายุมากกว่า60 ปีหลายคนคิดว่าในวัยนี้เนี่ยเรื่องแบบนี้ไม่สำคัญแล้วแต่จริงๆแล้วมันสำคัญมากครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยรวมของคุณ เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของคุณผมอยากให้คุณจำไว้ว่า มันยังไม่สายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ร่างกายของคุณยังสามารถฟื้นตัวได้ยังสามารถปรับตัวได้อันตรายที่แท้จริงไม่ใช่อายุไม่ใช่ความต้องการทางเพศแต่มันคือการที่คุณค่อยๆขาดการเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเอง ขาดการเชื่อมต่อกับความรู้สึกของตัวเองขาดการเชื่อมต่อกับความมีชีวิตชีวาของตัวเองถ้าคุณเริ่มปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ภายใน 2-3 สัปดาห์ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่ามันต่างจากเดิม คุณจะรู้สึกมีพลังมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าคุณเชื่อมต่อกับร่างกายของตัวเองมากขึ้นผมอยากให้คุณจำไว้ว่าการดูแลเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพครับเหมือนกับที่คุณดูแลหัวใจดูแลไตดูแลตับของคุณอย่ากลัวที่จะหยุดกลัวที่จะหายใจกลัวที่จะรู้สึก และที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ เชื่อมั่นว่า คุณยังสามารถสร้างความเชื่อมต่อกับตัวเองและกับคนรอบข้างได้ก่อนจบวิดีโอผมอยากจะถามทุกคนที่ฟังอยู่ว่า ในบรรดา7ข้อที่ผมพูดมา คุณเคยทำผิดในข้อไหนบ้าง ลองคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องอายเพราะที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ้าคุณอยากรู้มากกว่านี้อยากรู้ว่าจะดูแลสุขภาพทางเพศในวัยนี้อย่างไร ผมจะทำวิดีโอต่อไปเกี่ยวกับ 5 วิธีเพิ่มพลังทางเพศอย่างปลอดภัยสำหรับผู้ชายวัย 60 บวกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดนะครับขอบคุณทุกคนที่รับฟังผมนายแพทย์ นฤบดินทร์เกษมสุข ฝากด้วยนะครับว่าสุขภาพของคุณสำคัญที่สุดและไม่มีอะไรน่าอายในการดูแลตัวเองให้ดี เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ